มาตรฐานการมีสิทธิ์สร้างรายได้ MES ของ Facebook ได้เปลี่ยนชื่อเรียกเป็น นโยบายการสร้างรายได้ของพาร์ทเนอร์ PMP แล้วในขณะนี้ อย่างไรก็ตาม นโยบายนี้ยังคงเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดในการเรียนรู้กฎสำหรับการสร้างรายได้ด้วยเนื้อหาของคุณเช่นเดิม ครีเอเตอร์ ผู้เผยแพร่ และผู้ให้บริการจากภายนอกจะสามารถใช้เครื่องมือการสร้างรายได้บน Facebook ได้ก็ต่อเมื่อผ่าน และปฏิบัติตามกฎที่มีชื่อว่านโยบายการสร้างรายได้ของพาร์ทเนอร์ และนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาอยู่เสมอ กฎเหล่านี้จะนำไปใช้กับเพจ และโปรไฟล์ในโหมดมืออาชีพ รวมถึงในงานกิจกรรม และกลุ่มทั้งหมดบน Facebook นโยบายเกี่ยวกับพาร์ทเนอร์